The Artist of the Week แนะนำงานเพลงใหม่ล่าสุดจากศิลปินไทยไม่จำกัดค่าย และศิลปินในรอบ 7 วันที่เราอยากแนะนำในสัปดาห์นี้ ได้แก่
หยุดก่อนหยุดรับฟังกันสักหน่อยฉันมีเรื่องที่อยากจะบอกกับเธอและคิดว่าเธอนั้นควรจะรู้ไว้ แค่ฉันเพียงต้องการจะห่างจากเธอที่ทำให้เรื่องราวเปลี่ยนจากเดิมช่วยให้เวลาฉันหน่อยจะได้ไหม เธอไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่เธอทำไม่ได้ร้ายขนาดนั้นแค่ฉัน ในตอนนี้ คงไม่อาจจะรับมันไหวอยากหายหายหายไปแค่สักพักอยากจะหายหายหายไปเดียวก็กลับอย่าห่วงเลยเธอที่ทำให้ฉันเจ็บช้ำอย่าห่วงว่าจะไม่เจอกันอีกแล้วแค่อยากหายหายหายไปให้ได้พักแค่อยากจะหายหายหายไปเดียวก็กลับแค่อยากจะขอเวลาให้ฉันคิด เพื่อเข้าใจเธอมากกว่านี้สักหน่อย แม้ตอนนี้เราจะต้องห่างเธอบอกกับฉันว่าเธอนั้นเสียใจแต่อย่าห่วงเลยเธอเพียงไม่นานเท่านั้น เธอไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่เธอทำไม่ได้ร้ายขนาดนั้นแค่ฉัน ในตอนนี้ คงไม่อาจจะรับมันไหวอยากหายหายหายไปแค่สักพักอยากจะหายหายหายไปเดียวก็กลับอย่าห่วงเลยเธอที่ทำให้ฉันเจ็บช้ำอย่าห่วงว่าจะไม่เจอกันอีกแล้วแค่อยากหายหายหายไปให้ได้พักแค่อยากจะหายหายหายไปเดียวก็กลับแค่อยากจะขอเวลาให้ฉันคิด เพื่ เข้าใจเธอมากกว่านี้สักหน่อย อยากหายหายหายไปแค่สักพักอยากจะหายหายหายไปเดียวก็กลับไม่ห่วงเป็นเธอที่ทำให้ฉันเจ็บช้ำอย่าห่วงว่าจะไม่เจอกันอีกแล้วแค่อยากหายหายหายไปให้ได้พักแค่อยากจะหายหายหายไปเดียวก็กลับแค่อยากจะขอเวลาให้ฉันที เพื่อเข้าใจเธอมากกว่านี้สักหน่อย อยากหายหายหายไปแค่สักพักอยากจะหายหายหายไปเดียวก็กลับไม่ห่วงเป็นเธอที่ทำให้ฉันเจ็บช้ำอย่าห่วงว่าจะไม่เจอกันอีกแล้วแค่อยากหายหายหายไปให้ได้พัก
สวัสดีครับ คุณอยู่กับ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ The Artist of the Week สัปดาห์นี้นะครับ เรามาพบกับศิลปินที่มีความสามารถทั้งในด้านการแต่งเพลง เรียบเรียงเพลง produce เพลงของตัวเองนะครับ เรามาพบกับศิลปินคนนี้มีชื่อว่า CURS ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ CURS แนะนำตัวนิดนึง จริง ๆ แล้วเป็นใครชื่ออะไรยังไงนะครับ
ก็ชื่อ After ครับชื่อเล่นชื่อจริงชื่อชาติสิริสุภสินเจริญครับ
อ๋อชื่อ After
ครับ
ทำไมเราเป็น CURS
เหมือน
ที่มาของชื่อนี้คืออะไร
เหมือนตอนเราแบบเนี่ยเราจะปล่อยเพลงเงี้ยเราอะเป็นคนแบบเขินชื่อตัวเองอ่ะไม่อยากใช้เป็นชื่อศิลปินเดี่ยวอะแล้วเราอยากแบบ
อืม
เรารู้สึกว่าเพลงที่เราอยากทำมันเป็นแบบแนวกีตาร์ band มันอยากให้มันดูเป็นวงอะ เราก็เลยอยากเป็นตั้งชื่อวงใช่ไหมแล้วพอคราวเนี้ยเราคิดว่าเราจะตั้งชื่ออะไรอะเราคิดว่า
อืม
เออผมเราหยิก
อืมอืม
อะไรเงี้ย ผมเราหยิกอยู่แล้วเราใช้คำว่า curly
อ่า
curly
อืม
ที่แปลว่าหยิก
ที่แปลว่าผม ใช่แต่พอเขียนแล้วไม่ชอบ <laughs> ก็เลยตัด ly ออกเป็น cur แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังแข็งแข็งไว้นิดนึงอ่ะเติม
อ๋อ
s แล้วกัน
อ่า
ก็
ก็เลยเป็นที่มาของเคอร์เลยใช่ไหมครับจริงๆ
เป็น curl ครับ
CURS นี่เป็นศิลปินเดี่ยวนะ
ใช่ครับ
เราเล่นดนตรีเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
เราเล่นตอนมสอง
จำได้ไหม มสองเล่นอะไรเครื่องแรกเบสเหรอ
ใช่เล่นเบส เล่นเบสไฟฟ้า
อืมเพราะว่าเล่นวงเรียน
เพราะว่า คล้ายๆแต่ว่าแบบที่บ้านพี่เล่นกีตาร์อยู่แล้ว เราแบบรู้สึกว่าเอออยากเล่นกับพี่ก็เลยเล่นเบสแค่นั้นแหละแต่สุดท้ายก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย
อ๋อ จะ เราจะเห็นภาพ CURS ก็จะเป็นลักษณะเล่นกับกีตาร์ซะมากกว่าที่เราเห็นเป็นปัจจุบัน
ใช่ใช่ครับ เหมือนส่วนใหญ่เวลาไปเล่นทั้งหมดเลยดีกว่าเราจะถือกีตาร์ไปร้องไป
อืม แล้วอย่างนี้ก็คือสไตล์แนวดนตรีของ CURS นี่เป็นยังไงบ้างครับ
เหมือน เรา ตอนเราทำเราไม่ได้ fix ขนาดนั้นว่าเราต้องเป็นแนวประมาณไหนไปตลอดอะไรเงี้ย
อืม
เราคิดว่าส่วนใหญ่เราจะอยู่ based on พวก alternative อะไรเงี้ยเพราะว่า รู้สึกว่าเราก็ยังแบบมีเสียงแตกหรือว่าเราไม่ได้ไปทางแบบเพลงป๊อปขนาดนั้นแบบพวกวิธีคิดที่เราคิดออกมาอะไรเงี้ย
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ mood ช่วงนั้นด้วย
แล้วแต่ช่วงนั้นว่าช่วงนั้นอินอะไรอะไรเงี้ย
แล้วก็รอดูว่าเผื่อช่วงหน้าอาจจะอินล็อกก็อาจจะมาเป็น CURS แบบร็อก alternative อย่างนี้อาจจะมี
เพราะว่าก็ต้องมีศิลปินพวกแนว alternative ที่เป็นแรงบันดาลใจบ้าง
ใช่ก็มีครับ
เช่นอะไรครับ
ก็มีแบบบีบาดูบีอะไรเงี้ยเป็นวงผู้หญิง
อืม อ่าอ่า
เป็นศิลปินเดี่ยว แบบ ก็มีแบบ No No Budget ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
อืม
เหมือนรู้สึกว่าถ้าเป็นเพลง alternative เราชอบวงต่างประเทศ
อ่าครับผม เพราะว่าสังเกตนะวง alternative อย่าง ยุคปัจจุบันเนี่ยจะเป็นทางพวกญี่ปุ่นซะเยอะ
ใช่ญี่ปุ่นก็มีเยอะ
ที่แบบน่าสนใจ
ใช่
และอย่างนี้นอกจากเรื่องของดนตรีแล้วเนี่ยเรามีงานอดิเรกอย่างอื่นไหมที่เราสนใจที่เราทำอยู่ตอนเนี้ย
อืถ้างานเลยถ้าไม่นับพวกเล่นเกมคอมนะ
<laughs> อันนั้นถือว่าเป็นงานอดิเรกได้
<laughs> ก็แบบก็จะเป็นพวกชอบวาดรูปหรือแบบทำอะไรที่มันแบบ จุกจิก handmade บ้างครับถ้ามีเวลา
อืมงาน handmade เหรอฮะเช่นอะไรเอ่ย
แบบ แบบ มันเหมือนจะมี merchandise ของวงอันนึงที่เราเคยทำขายเองเป็นแบบตุ๊กตาดินปั้นอะไรเงี้ย
อือฮึ
แบบเอาโพลิเมอร์มาปั้นแล้วก็ไปอบอะไรเงี้ยชอบอะไรพวกอย่างนั้น
อือฮึ แล้วเนี่ย CURS เนี่ยเข้ามาเป็นฐานะศิลปินเนี่ยกับค่ายใหญ่อย่างเวเฟอร์ได้ยังไงเราเริ่มจากอะไรเอ่ย
เหมือน
ที่มาที่ไปของเรา
ตอนแรกเราก็เป็นศิลปินอิสระคือแบบก็ทำเองปล่อยเองมาเรื่อยๆ
ครับผม
ประมาณถึงเพลงที่สี่ครับชื่อเพลงในตอนนี้
อ่า
ก็เหมือนตอนนั้นอะปล่อยมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ายก็แบบเป็น A&R ค่ายชื่อพี่ลูกน้ำเขา
ครับ
ทัก IG มาว่าเอ้ยเออเราตาม CURS สักพักแล้วแล้วอยากลองเข้ามาคุยกันไหมว่าแบบ
อืม
อยากทำงานกับ Wafer Records หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้ผมขอถามย้อนไปนิดนึงเกิดความสงสัยว่ากว่าจะมาเป็น CURS เนี่ยยากไหมครับ
ผมรู้สึกว่าค่อนข้าง <laughs> ยากประมาณหนึ่ง
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่า
อ่า
อะไรคือที่แบบไปตัดสินใจแล้วว่าจะมาเป็น CURS ตัดสินใจแล้วว่าจะเข้ากับเวเฟอร์อะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนเมื่อก่อนอะตอนช่วงปีหนึ่งที่เข้ามหาลัยเนี่ยเราเคยทำวงล็อกกับเพื่อนมาก่อนแล้วพอคราวเนี้ยเรารู้สึกว่าทำมาประมาณ2-3 ปีอะรู้สึกว่า ปลายทางที่เรามองหรือวิธีการทำงานอะมันเริ่มไปคนละทางกันมากเรื่อยๆ เราเลยแบบตัดสินใจเออออกจากวงมาดีกว่าอะไรเงี้ย แล้วพอคราวเนี้ยตอนจะเริ่มทำ CURS เองอะแบบเรามานั่งคิดว่า ตอนเนี้ยเราทำอะไรได้บ้างเพราะว่าเราเล่นเบสมาตลอดเลยแบบ7-8 ปีอะไรเงี้ยแล้ว เรารู้สึกว่า งั้น เราให้เวลาตัวเองสักประมาณ 2-3 เดือนอะในการแบบเตรียมตัวเองให้พร้อมว่าแบบเราควรจะทำอะไรบ้างในการแบบคนคนหนึ่งจะทำเพลง แล้วเราก็แบบ ลองฝึกคิดเมโลดี้เองลองตีคอร์ดทำเพลงเองอะไรเงี้ย แล้วแบบพอตอน2เพลงแรกอะเราให้พี่แดนวงยิวช่วย produce ให้ว่าแบบ
อืม
เพราะว่าเหมือนเรารู้แล้วว่าขีดจำกัดที่เราทำได้ตอนนี้มันมีประมาณนี้ แต่เราอยากทำเพลงแล้วเราเลยให้เขาช่วย produce ให้แล้วเราก็แบบพยายาม เรียกว่าศึกษาสิ่งที่เขาทำให้มากที่สุดแบบ เขาเขียนกลองยังไงเขาหา sound อะไรยังไงอะไรเงี้ยมันต้องทำยังไงมันก็เลยเป็น2เพลงแรกออกมาแต่พอคราวนี้หลังจาก2เพลงนั้นนะเราเริ่มมาทำเองแล้วเราแบบ พยายามทำสิ่งที่ตัวเองทำได้แค่ช่วงเวลานะว่าแบบตอนนี้เราคิดลายกีตาร์ได้เท่านี้เรา sound design ได้เท่านี้เราก็ทำมันออกมาเลยเนี่ยเพราะเรารู้สึกว่า เราไม่ได้อยากแบบใช้เวลา1ปีเต็มๆสมมติ1ปีเต็มๆเพื่อปั้นเพลงที่ดีที่สุดออกมาแต่เราอยากรู้ว่าแบบ ภายในเวลาเท่านี้ที่มีอาจจะแค่3เดือนเราสามารถปล่อยผลงานอย่างต่อเนื่องได้ในระดับประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเรียกได้ว่าทำเต็มที่ที่สุดความสามารถณช่วงเวลานั้นๆออกมา
ใช่ใช่เพราะว่ามันเหมือนมันก็มีทุกเพลงที่ว่าแบบเราปล่อยไปแล้วพอมาทำเพลงต่อไปเรารู้สึกว่าที่จริงเพลงที่แล้วเราน่าทำตรงนี้ให้มันดีกว่านี้ได้เราก็เอามาแก้กับเพลงใหม่มากกว่า
ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี
ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ
ใช่
อันนี้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อเพลงว่าอะไรนะฮะ
ชื่อเพลงเพื่อเข้าใจเธอครับ
เป็นซิงเกิลแรกของ Wafer เลยหรือเปล่าที่ทำของ Wafer
เพลงนี้เป็นซิงเกิลที่3ที่ปล่อยกับ Wafer แต่ว่าเป็น เรียกว่านะเป็นช่วงเพลงเซตเดียวกันที่เราคิดพร้อมซิงเกิลแรก
คือเราวางไว้เป็นคอนเซ็ปต์ของเราใช่ไหมครับทีเนี้ยพี่เข้าไปฟังละเข้าไปดู
ใช่ใช่
MV มาละจะเห็นว่าเหมือนในเครดิตอ่ะเป็นชื่อเราคนทำเป็นส่วนใหญ่เลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการแต่งเนื้อการทำดนตรีการเรียบเรียงแม้กระทั่ง produce
ครับ
เล่าให้พี่ฟังหน่อย เรื่องของแบบเนื้อหาของเพลงที่เราต้องการจะสื่อเราต้องการจะสื่อเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
เหมือนเพลงเนี้ยเรารู้สึกว่ามันจะเป็นเพลงที่เนื้อหาเบาที่สุดของ CURS เพราะว่าส่วนใหญ่อะเพลงเราจะพูดถึงเรื่องเศร้าเรื่องแบบ เรื่องไปทางด้านลบซะมากกว่าแต่เหมือนอันเนี้ยเราอยากเล่าประมาณว่า
อ่า
ถ้าสมมติเราอยู่ด้วยกันสองคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือกับแฟนกับอะไรเงี้ย
อือฮึ
ถ้าเรามีปัญหากันอะเราเลือกที่จะ แบบเฟดตัวเองออกมาจากที่ตรงนั้นก่อนเพื่อมาแบบทบทวนความคิด <laughs> แล้วเราแบบเพื่อจะได้เข้าใจเขาให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่ว่าสมมติถ้าพวกเราอยู่ด้วยกันอะถ้ามีปัญหากันมันไม่จำเป็นต้องแบบเลิกคบกันไปเลยหรือว่าแยกทางกันไปเลยเราสามารถเข้าใจกันได้ถ้าเรามีเวลาให้ตัวเอง
อืม แล้วอย่างพวกเรื่องของ part ดนตรีอย่างเงี้ยเราเริ่มยังไงตีคอร์ดมาก่อนหรืออะไรยังไงครับตอนที่แต่งเพลงเนี้ย
part ดนตรีเราแบบ ปกติเราจะชอบเป็นคนฮัมแบบตีคอร์ดแล้วก็ฮัมเมโลดี้แล้วถ้าชอบอ่ะเราจะอัดไว้
อ่า
memo เก็บไว้
อืม
แล้วก็คืออัดเก็บไว้ก่อนไม่รู้เอาไปทำอะไรแต่เก็บไว้ก่อน
อ่าอ่าอ่า
<laughs> แล้วพอคราวเนี้ยมัน เรียกว่าอะไร เราเป็นคนถ้าเล่นคอมเลยเราชอบนั่งจับกีตาร์ตอนรอโหลดเกมตอนอะไรเราแบบนั่งเกาไปเรื่อยรอไปเรื่อย แล้วพอคราวนี้มันก็ได้ riff หลักอันแรกมาที่ตอนเปิดเพลงอะไรตื้อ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 อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เรารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันแข็งแรงแล้ว เราอะ ที่จริงเราอยากทำเพลงที่ ถ้ามีคนมาดูคอนเสิร์ตมาดู CURS แล้วเขาไม่รู้จักวงเลยอ่ะเขาไม่เคยรู้จักเรามาก่อนอ่ะถ้าเห็นเพลงเนี้ยถ้าเขาฟังแล้วอ่ะเขาสามารถรู้สึกว่าโยกตามได้โดยที่แบบเขาไม่รู้จักมาเลยก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นเพลงไว้โดดๆแค่ฟังดนตรีแล้วสนุกอย่างเดียวก็ได้
อ่าใช่เพราะเพลงมันรู้สึกสะโดดจะโดดได้จริงๆ
<laughs> ครับ
ทีเนี้ยอย่างตอนที่เราทำมันเสร็จแล้วเนี่ย เทียบกับตอนครั้งแรกที่เราเริ่มทำอะกับตอนที่มันยังเป็น demo อยู่อะกับตอน master เนี่ยมันมีการแตกต่างกันเยอะไหมแบบเช่นแก้ไขอะไรไหมเยอะไหม
ตอนเป็น demo ตัวสุดท้ายกับตอน mix master แล้ว
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกว่า ความต่างไม่ต่างกันแบบสุดมากขนาดนั้นแต่ว่ามันเรียกว่านะ มันน่าจะไปถึง sound ที่เราคิดว่า เอ้ยนี่แหละมันเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้เราเลยต้องให้คนอื่น mix master ให้แล้วแบบเราชอบ
ให้ใคร mix ให้ครับ
เป็นพี่แดนวงยิวครับอันนี้
อ๋อ ยิวฝีมืออยู่แล้ว
<laughs> แบบเหมือนเคยทำงานกับเขามาก่อนเรารู้สึกว่าเอ้ยแบบเพลงเนี้ยน่าจะเข้าจริตเขาถูกแนวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม พอฟัง master ก็โอเคชอบเลย
ฟัง master ก็ happy ว่าแบบเอ้ยมันค่อยๆไปในทางที่เราชอบขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่มันจะแบบมีความปันๆตอนเช็ค
อืม
mix ว่าแบบ ลองให้เขาพอแบบปรับลายกีตาร์ด้านขวาแล้วด้านซ้ายเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วพอส่งมากลับกันทุกอย่างเลยตรงข้ามหมดเลย ผมก็เลยบอกเอ้ยทำไมมันเป็นงี้วะแล้วพอไปดูมอนิเตอร์ที่ห้องตัวเองอะเสียบสลับฟังอยู่
เอ้า คือเราต้องการสมมุติอยากให้กีตาร์ไปซ้าย
แบบกีตาร์ขวาดังขึ้นหน่อยลดกีตาร์ซ้ายพอมากีตาร์ซ้ายดังกีตาร์ขวาเบา
อ่า เพราะว่าเราไปเสียบสลับสายกันโธ
ผมมาเสียบมอนิเตอร์ตัวเองส่ลับฟัง
<laughs> เพราะว่าก็เสียบสลับมาโดยตลอดก็เพิ่งมารู้นะวันนั้นเลยสิฮะ
ที่จริงอ่ะมันเหมือนน่าจะเป็นช่วงนะเพราะว่าเราไปมีงานเล่นข้างนอกแล้วเราก็จะแบบดึง interface ที่ห้องออกไปแล้วกลับมาเสียบแล้วตอนนั้นน่าจะไม่ได้ดูว่าซ้ายขวาอะไรใช่
งอ น่าจะเสียบผิดขั้วไป อ่าโอเคครับ
บันเทิงอะไรนะทีนี้เข้าเรื่อง MV ดีกว่าว่า MV ที่ทำเนี่ยอยากสื่อความหมายอะไรทำไมถึงเลือกภาพมูดนี้ทำไมถึงเลือกการเล่าเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
MV ตอนแรก request ของเราแหละมีแค่ว่าอยากให้มันดูมันๆสนุกที่สุดอยากดูเท่อะไรเงี้ยแบบให้มันเป็น
อ่า
MV ตัดฉับๆไวๆมันๆอะไร
แต่เท่นะเท่ชอบเลย
อืม
เราเหมือนผู้กำกับเขาอยากให้มันมีเส้นเรื่องบางๆที่ไม่ต้องเข้าใจขนาดนั้นแต่เป็นแค่ mood ก็พอว่าแบบ เหมือนเพลงมันพูดเรื่องแค่ว่าอยากหายไปสักพักเขาก็เลยแทนพวกไอตัวละครที่มันจะดูเด่นๆใน MV อ่ะจะมีแบบคนที่แต่งตัวเท่ๆใน MV เขาแบบกำลังทำแบบสิ่งต่างๆอย่างเงี้ยมันแทนพวกความเศร้าหรือความอยากหายไปในแบบต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่ว่าเราอาจจะไม่ให้มันดูเรียกว่าไม่ให้มันดูโหดร้ายขนาดนั้น แล้วเขาเลยแบบสมมติจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เสื้อสีม่วงๆเขาจะถือแก้วอยู่อะไรเงี้ยเราก็แทนว่าแบบเขาเป็น
อืม
alcoholism
อ่า
แต่ว่าเขาก็ไม่กินเหล้าเขาเป็นกินนมแทน
อ๋อ
<laughs> ให้มันดู contrast ไปเลย
ก็เหมือนแบบเหมือนเราต้องการจะสื่อถึงแหละแต่ลดภาพให้มันดูรุนแรงน้อยลง
ใช่ครับแบบ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิมมิกนะเพราะว่าถ้าไม่เฉลย
ใช่ใช่มันเป็นกิมมิคฮาๆไป
บางอย่างอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันมีกิมมิกอะไรที่ซ่อนอีกไหมนอกจากเรื่องนี้
ใช่ อ่ะมันจะเหมือนมีผู้หญิงที่เขามัดผมมาหนึ่งที่เขาเลียกระจกเนี่ยเขาถือไดร์ขึ้นมา เหมือนอันนั้นที่จริงไอแทนว่าแบบเขาอาจจะอยากฆ่าตัวตายก็ได้แต่ว่าในมือมันเป็นไดร์เป่าผม
ถ้าเป็นปืน
อื
อ่า
ม ลึกซึ้งลึกซึ้ง
ใช่เราต้องไปดูแล้วตีความอีกรอบหนึ่งว่าเฮ้ยอันนี้มันซีนนี้สื่อถึงอะไรของที่เขาใช้สื่อถึงอะไรแล้วอย่างนี้ชอบซีนไหนที่สุดครับใน
อืม
MV
อืม ซีนไหนที่สุดผมชอบตอน sync ข้างหลังสุดที่มันเหมือนจะเป็นแบบเรียกว่าอะไรเป็นคนมายืนล้อมแล้วแล้วก็เป็นเหมือนเล่นคอนเสิร์ตเลยชอบอันนั้นสุดเลย
อืม
กับชอบพวกมุมกล้องที่มันเบี่ยงๆสะบัดไปสะบัดมา
อ๋อ
มุมกล้อง
คือมุมกล้องมันเหวี่ยงแล้วมันดูเท่ดิพี่ดูอยู่รู้สึกเฮ้ย
<laughs> ผมชอบอะไรแบบมุบๆไวๆอะไร
มัน move มันมี movement ภาพมันจะแบบเบลอๆนิด
แล้วหลังจากที่ MV เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่ตัดต่อเสร็จแล้ว มาดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง
ผมอะส่วนตัวผมชอบนะเพราะว่า MV เนี่ยที่จริงเป็น MV ที่แก้ draft ไม่ค่อยเยอะเลยเพราะว่าแบบเราชอบตั้งแต่แบบพวกตอนถ่ายแล้วว่าแบบเออหน้ากล้องซีนมันเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะก็คือ อืม เป็นแบบที่เราคิดมาเลยที่เราชอบมาเลย
เหมือนแบบเอาจริงๆอะผมไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นแต่ว่าเขามาขายให้
อ๋อ
แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราโอเคอะไรอย่างเงี้ย
พอมาขายเราก็ชอบก็เอาเลย
ใช่
เขาส่งมาให้ดูกี่ดาวจำได้ไหม
ส่งมาประมาณ3 draft ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแค่แก้แค่เรื่อง sync ไม่ตรงอะไร
อืม
เพราะว่าวันถ่ายอ่ะมันไปเปิดเพลงแล้วกลองมันตีจริงแล้วมันแบบค่อนข้างดังกลบเพลงนิดนึง
ใช่ก็คือ
ก็คือซิงค์ไม่ตรงกันเพราะว่ามันไอ้นี่กว่า
ใช่ใช่ก็เลยต้องแบบแก้ edit เรื่องแบบขยับซีนนี้หน่อยให้มันตรงกันหน่อยอะไร
อือหือ นานมากกว่าจะได้เป็น MV ที่สมบูรณ์เนี่ยใช้เวลาประมาณกี่เดือน
ที่จริงอ่ะถ้าวางแผนมันประมาณเดือนหนึ่งฮะจนแบบแต่ว่าพอหลังถ่ายพอเหลือเวลาเช็ค edit ประมาณ10วันประมาณเนี้ยครับ
ครับ
แต่ว่ามันเรียกว่าเขาก็จะแบบ อัปเดตตลอดว่าตอนเนี้ย บอร์ดเป็นอย่างนี้นะตอนนี้ location เป็นที่นี้นะตอนนี้จะใช้ซีนแบบนี้นะ
อืม
แล้วพอถ่ายเสร็จเขาก็จะอัปเดตว่าเดี๋ยววันนี้จะส่งให้นะวันนี้จะเป็นเกรดสีนะวันนี้จะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขามีไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างชัดว่าเขาจะทำอะไรให้บ้างอะไรเงี้ยทำอะไรแล้วส่งมาตอนไหนเลยแบบค่อนข้าง
อืม
ตรงเวลากับเป๊ะอยู่เลยสบายใจได้อยู่
อ่า แล้วพอปล่อยมาน่ะเราได้เข้าไปเช็ค feedback ไหมจากพวก FC แฟนคลับวงเราแบบเออปล่อยเพลงมาเป็นยังไงบ้าง
อืม มีเช็คบ้างครับมันส่วนใหญ่ทุกคนจะรู้สึกว่า แปลกใจประมาณว่าแบบ เฮ้ยแบบเราทำแนวนี้ด้วยเหรอแบบแนวประมาณนี้ที่ว่าแบบปกติเพลงเราจะเป็นเพลงแบบกลางๆช้าๆหรือว่าเป็นพูดเรื่องเศร้าเนี่ยพอเพลงนี้คือแบบซิ่งๆมันๆเลยเพลงร็อกอะไรเงี้ย
เพราะพี่เคยฟังงานของเธอมาก่อนก็จะรู้สึกมันจะมีความลอยๆมีฟุ้งๆ
ใช่
ambient นิดๆแล้วก็เพลงนี้ก็รู้สึกฮะอ่ะเอาโดอย่างนี้เลยเหรอ
ลอยๆฟุ้งๆส่วนใหญ่ฮะ มันเหมือนแบบ เหมือนที่เราบอกกันแล้วว่าเราอยากให้มันเพลงแบบมันๆโดดๆในคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยแค่ส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันก็ยังเป็น
อือฮึ
CURS อยู่ดีเพราะว่าพวกเมโลดี้หรือว่าลายกีตาร์เราก็เป็นคนคิดเหมือนเดิมแค่มันแบบอาจจะไม่ใช้เอฟเฟกต์ที่มันฟุ้งเหมือนเพลงก่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่เหมือน feedback คนผมรู้สึกว่า ส่วนใหญ่เขาจะอยากรอดูมาเล่นสดมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม ใช่ถ้าเล่นสดเพลงนี้พี่ว่าน่าจะสนุก
ใช่น่าจะมัน รอมีโอกาสไหมครับมีโอกาสไหมที่แบบมินิคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนรู้สึกว่าที่จริงอ่ะเพลงนี้เราเคยเอาออกไปเล่นมาหลายรอบแล้วแล้วรู้สึกว่าครั้งต่อไปที่จะไปเล่นอ่ะน่าจะแบบ เรียกอะไรเต็มที่กว่ารอบที่แล้วเพราะว่าคนจะรู้จักเพลงแล้วเขาจะรู้แล้วเพลง
คนรู้จักมากขึ้น
ใช่
นี้เตรียมงัดแน่
แบบ intro ขึ้นมาคือแบบยืนละยืนละเตรียมเลย ก็ต้องรอติดตามนะฮะสำหรับ การเล่นสดครั้งนี้
อ่ะทีนี้หลังจากปล่อยเพลงนี้เราวางแผนยังไงต่อไหมครับเช่นทำเป็น EP ไหมหรือว่าซิงเกิลหน้าอะไรยังไง
มีแผนใหญ่คือปีนี้ตอนปลายปีคิดว่าเราจะปล่อย EP ครับ เป็น EP 7 เพลงนับตั้งแต่เพลงคำที่เคยบอกคือซิงเกิลแรกที่ปล่อยกับเวเฟอร์
อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ละ3
ได้3ครับเหลืออีก
เหลืออีกสี่
สี่เพลง
4ครับ
และสี่เพลงเนี่ยจะปล่อยเป็น MV อะไรมาก่อนไหมครับแล้วค่อยมาทำเป็น EP หรือ
คิดว่าจะเป็นอีก2ซิงเกิลแล้วก็เป็น
อ๋อ
run EP เลย
อืมส่วนอีกสองเพลงก็คือไปฟังใน EP เอา
ไปฟัง EP ครับ
อ่าในบรรดาเพลงที่เหลืออีกสี่เพลงเนี่ย
ครับ
เคยอยากคิดเล่นๆนะอยาก feat กับใครเป็นพิเศษไหม
ที่จริงอ่ะเพลงในที่มันเหลืออีก4อ่ะเราทำโครงไปหมดแล้ว3
อือฮึ
เหลืออีกเพลงหนึ่งที่ก็มีโครงมานิดนึงนะเป็นเมโลดี้กับคอร์ดอะไรเงี้ย แต่เรื่อง feat อ่ะเรายังไม่ได้คิดเพราะเรารู้สึกว่า เรายังทำของตัวเองได้ไม่ดีเท่าที่ตัวเองคิดอ่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราต้องเลือกคนมา
อืม
feat เนี่ยอยากได้ใครมา feat ด้วย
อ่า
อันนี้เคยคิดเล่นๆเลยนะว่าแบบอยากทำ EP นึงเต็มๆอ่ะที่จะแบบเหมือนเราเรียนมหิดลมาใช่ไหมเรียนแล้วมันก็มีเพื่อนๆในศิลปกลุ่มในกลุ่มศิลปินที่แบบมีรันดอกไม้เฮียโนอีเลเว่นมีมิวตอนแหละเราอยากลองทำ
อ่า ใช่ครับ อือฮึ
EP ที่มันเป็นแบบสมมติมี5เพลงอ่ะ5เพลงคือ feat ทีละคนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
นี่น่าสนุกนะน่าจะออกมาแบบหลากหลายเลย
น่าสนุกน่าสนุกนะเพราะว่ามันจะได้เห็นศิลปินแต่ละวงที่เขาเข้ามาอย่างเงี้ย
อยากลองทำอย่างนั้นดูคือแบบถ้า feat ไม่ได้อยาก feat แค่คนเดียวอยากลองแบบ EP เดียวแบบปล่อยตุ้มทีเดียวแล้วแบบ
อ่า
อืมอืมอืม
มี 5ศิลปินที่ feat ในนั้นเลย
น่าสนใจครับ
เอ๊ะ แล้วอย่างนี้สมมติว่าในอนาคตเนี่ยคิดไหมครับว่าเคอจะไปในรูปแบบไหน ในแนวเพลงแบบไหนมีไหมครับ
มีครับเพราะว่าที่จริงอ่ะในตัวเพลง EP 4เพลงอีกที่เหลือมันก็จะไม่ได้เหมือนกับ ถ้าเป็น4เพลงอาจจะไม่เหมือน4เพลงแรกมากขนาดนั้นแล้วแต่เรารู้สึกว่า เรา อยากลองทำให้มัน เรียกว่าอะไรอะ เหมือน ดูชัดเจนขึ้นมากกว่าเพราะว่าอย่างเพื่อเข้าใจเธอเงี้ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนขึ้นว่าแบบ
อืม
เราชอบแนวหรือว่า sound ประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่เราคิดว่าไอ้ชัดเจนขึ้นอ่ะอาจจะไม่ใช่ว่าเราจะเทไปในทางเดียวกันไปในแนวเดียวหมดแต่แค่ว่า พวก sound หรือว่าวิธีคิดมันจะอาจจะชัดมากกว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นในแบบแนวดนตรีใหม่แต่ชัดเจนไปเลยอย่างนี้
ใช่ใช่
น่าสนุกน่าติดตามมาก
เท่าที่พี่ฟังผลงานน้องเข้ามา ก็รู้สึกว่าสี่เพลงก็แต่เพลงนี้เขาโดดค่อนข้างจะโดดไปกว่าเพลงอื่นของเขาเลย เพราะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าเพลงต่อไปที่เขาจะออกเนี่ยจะมาในรูปแบบไหน่
ๆใช แล้ว
ทีนี้เดี๋ยวให้เคอฝากผลงานช่องทางติดตามไว้หน่อยครับเชิญครับ
ก็สามารถติดตาม CURS ได้ที่ Facebook Page ครับ CURS CURS แล้วก็ IG จะมี curs.band ครับ curs.band ครับ แล้วก็เพลงสามารถฟังได้ที่ช่อง Wafer Records ครับแล้วก็ทุกสตรีมมิ่งเลย ครับ ฝากติดตามด้วยครับผมครับ
โอเคครับ ก็เราได้มารู้จักกับศิลปินที่มีชื่อว่าเคอนะครับเราได้เห็นผลงานน้องเขา ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวน้องเขาจะมีผลงานใหม่ออกมาให้เราฟังเรื่อยๆนะครับสำหรับ The ARTIST of The Week ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ในสัปดาห์ต่อไปเราจะมาพบกับศิลปินอะไรนะครับรอติดตามชมได้ในเพจ BananaMaxTV นะครับสำหรับวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ